นี้เราตั้งใจมาทำงาน
ใช่เราตั้งใจมาทำเนี่ยคนอื่นนะถ้าอยากได้คุณภาพแบบนี้คือต้องจ่ายหลักแสนเลยนะแต่เราขายแค่หลักหมื่นนี่สวยนะชอบอย่างเงี้ยชอบอย่างนี้อย่างเงี้ยวันนี้เราก็จะไลฟ์ถึง6 โมงก็คือ3 ชั่วโมงจุกๆ 100ค่ะแพงกว่าของที่กินคอกอะค่ะ
เอาน้ำเปล่าพอ อันนี้คือฮอทดอกว้ายน่ากินมาก แต่ก็ใดๆก็คือชอบที่สุด แต่ตอนนี้ต้องรีบแล้วนะคะ ก็คือ
ก็คือเริ่มโมโหเพราะว่ามันจะ late คือเราต้องหาที่เป็น DD ถูกป่ะคะเมื่อกี้มันก็จะเป็น DD ไม่ใช่หรอ 3B ถ้าหัวไหนบอกเลยนะคะ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7
ทำงานเสร็จแล้วนะคะ
อยากซื้อเอง กำไลอันเนี้ยสวยมาก
สวยเนาะ วันนี้เราไลฟ์กี่ชั่วโมงไหนพูดสิ
3 ชั่วโมงแล้วนี่ต้องมันแบกกระเป๋าเอง
ลุยเดี่ยว
ลุยเดี่ยว
นี่ขนาดเราแบบช่วยกันสองคนยังแบบโห
ใช่ ของมันเยอะไง
ใช
เราก็ละลานตาแล้วมันสวยหมด
่ หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็บอกเนาะ
ใช่ลูกค้าอยากได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้วันที่2แล้วนะคะ
ใช่
เราไม่ค่อยพาทุกคนไปไหนเนาะเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจมาทำงาน
ใช่เราตั้งใจมาทำเนี่ยแถวยาวมากเราต้องซื้อของกินก่อน
เมื่อวานเราปากแห้งกันอยู่2คน
เมื่อวานนั่งกันแบบ3 ชั่วโมงอ่ะไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ได้ซื้อน้ำไม่ได้อะไรเลยอ่ะวันนี้เราก็เลยแบบว่าซื้อซะหน่อยใช่ซื้อซะหน่อยแต่คราวที่แล้วเหมือนเราทานอันนี้กันป่ะอร่อยนะ
เตรียมเสบียงก่อนเลย ใช่ใช่ใช่ อร่อยอีแซนด์วิชนั่นน่ะ
ที่เป็นแซนด์วิชไก่ๆอ่ะหรือเราหิวหรือเราไม่มีทางเลือกเลย
อร่อย ไม่เกี่ยวว่ามันอร่อยแต่เหมือนแบบว่าผู้ชมเคยบอกมาว่ามันมีชั้นอาหารข้างล่าง
เขามี food court ใช่ป่ะ
ใช่เขาบอกว่าเขามี food court
เขามีอาหารจีนหรูหราแต่วันนี้เราค่อนข้างมีเวลาเพราะเมื่อวานเราคัดของเราเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วใช่ลูกค้าอย่าลืมไม่ใช่ลูกค้าผู้ชมใช่ไหมอย่าลืมดูไลฟ์
ใดๆ
vvsgems นะคะแบบมันก็จะมีกิจกรรมสนุกสนุกเงี้ยแหละแค่ทุกอย่างที่คุณหามาให้รับรองว่าแบบส่วนมากเราจะชอบขายของที่ทำส่งออกเท่านั้นเพราะว่าลูกค้าคนไทยอ่ะยังไม่เห็นงานสวยๆเยอะเพชรจริงๆที่ทำเพื่อส่งออกจะมีดีไซน์แบบสวยๆเยอะมากเป็นเพชรแท้แล้วก็ทั้ง ruby emerald gemstone sapphire สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อไปแต่งตัวให้มันสนุกขึ้นแล้วก็ความปังของ คุณภาพส่งออกอะคือคุณภาพตัวเรือนน้องเกรซเห็นอะว่ามันจะแบบมีแบบหลากหลายมากแล้วก็ราคาถ้าเราล่าหาอย่างนี้นะราคาก็จะถูกราคาเดียว
ซึ่งจริงๆเราจริงๆอ่ะเรามาราคาต้นทุนมันก็ถือว่าถูกแต่ว่าก็ถือว่าคุณภาพที่ดีมากเนาะ
อะถูกไหมคือถ้าคนที่เดินซื้อเพชรจริงๆอ่ะจะรู้ว่าเพชรอ่ะหลักหมื่นอ่ะจะได้คุณภาพไม่ค่อยแบบสูงมากใช่คนอื่นอ่ะถ้าอยากได้คุณภาพแบบนี้คือต้องจ่ายหลักแสนเลยนะแต่เราขายแค่หลักหมื่นเพราะเราขายเอา
อืม ไม่ขนาดนั้น
volume มาแบบไลฟ์หนึ่งเราก็เป็น10 10ชิ้นใช่ไหมน้องเกรซ อย่างแรกที่เราเลือกคบค้ากับซัพพลายเออร์เราเลือกจากคุณภาพของก่อนคือของต้องแบบคุณภาพดีจริงๆเพชรต้องคุณภาพสูงคุณภาพมาก่อนราคาก็คือต้องสมเหตุสมผลกับคุณภาพราคาถือว่าดีคือถ้าถูกมากเลยอ่ะยากคุณบอกเลยว่าถ้าแบบมันถูกมากทิ้งไปได้เลยเพราะว่ามันจะคุณภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเทียบกับคุณภาพด้วยราคาลูกค้าคุ้มประมาณนั้นเอาน้ำอะไรอ่ะเซเว่นอัพไหมคะ
เราก็ต้องโคกอยู่แล้ว
80 บาทน้องเกดเอาอะไรหยิบเลย
เอาน้ำเปล่าพอ
100ค่ะแพงกว่าโค้กที่กินโค้กเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่นี่ไง
ว้าย
100 กว่าบาท
มิเนเล่30พอนเลยโอ้ my god 120
กินจะกินอะไรโค้กคือน้ำเปล่า
น้ำเปล่าแพงกว่าโค้กค่ะตอนเนี้ย
ไม่เหมือนที่ยุโรปไงยุโรปอ่ะวุ้นกินโค้กทั้งมื้อเลยน้ำเปล่าประมาณ200-300จำไม่ได้อ่ะ เรายังมีเวลาเหลือเฟือเพราะว่าไปถึงเราก็เปิดไลฟ์ได้เลยไม่ขนาดเหลือเฟือแต่ก็พอดีเวลารอบนี้ถือว่าเวลาหลวมๆโอเคเนาะเพราะเราทำงานเร็วเรา professional ไปถึงก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บขายเลย
เปิดไลฟ์เลยจบ
เปิดไลฟ์เลยไม่มีการเตรียมตัวเลย เราคัดของไว้แล้วไง
ใช่
วันนี้เราก็จะไลฟ์ถึง6 โมงก็คือ3 ชั่วโมงจุกๆก็หวังว่าจะขายได้แบบอย่างน้อยสัก 10-20 ชิ้นเนาะ เหมือนเท่าที่เห็นใน IG คนกลับไปพอสมควรนะคะแต่พรุ่งนี้น่าจะน้อยมากเลยล่ะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ทุกแฟร์นะคือวันสุดท้ายแบบ เขากลับบ้านหมดแล้วปิดบูก็หมดตั้งแต่วันสุดท้ายแล้วอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายนะคะเวลาไลฟ์ก็คือต้องรีบ
ใช่วันแรกให้รีบซื้อเพราะว่าของจะเลือกเยอะสุด
เพราะว่าเนี่ยมันก็จะเริ่มไปละ
คือมันไม่ใช่เราซื้อคนเดียวไงคนอื่นเขาซัพพลายเออร์ไม่ได้ขายมีเราเป็นลูกค้าคนเดียว
ก็มีสิทธิ์
เขามีหลายคนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องขายคนอื่นด้วยใช่
รีบ ไปทำงานค่ะนะโฟน
ไปทำงานก่อนนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลย
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
เหนื่อยมาก นี่สวยนะ ชอบอย่างเงี้ยชอบอย่างนี้อย่างเงี้ย
ใครบอกว่าเจ้าของร้านเพชรจะไม่เสียเงินกับเพชรอะ
ไม่จริงไม่จริงฉันก็ต้องซื้อ
ใครคิดเหมือนกันคิดใหม่นะคะเพราะว่าเจ้าของร้านเพชรก็เสียเงินซื้อเพชรงั้นเราไปเจอกันในเมืองนะคะ
ไม่ใช่ จริง ใช่เดี๋ยวไปเจอกันในเบืองนะคะแป๊บหนึ่ง
ถึงละ
ก็คือดีใจเสร็จงานเร็วอย่างน้อยมาเดินเลาะเช็คช็อปวันนั้นซื้อลูกบูไปลูบูตองไปคู่หนึ่ง
ก็เลย
แอบถูกกว่าเมืองไทยนะ
พอทำงานเสร็จแล้วก็มาให้รางวัลตัวเองนิดนึง
เอาจริงนะจิวเวลรี่เป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตมากเลย
เนาะ
คือเราอ่ะจะสิงสถิตอยู่ที่นี่ตลอดเพราะมันคือติดกับโรงแรมเรา
มันง่าย
มันติดกับโรงแรมมันเดินมาก้าวเดียว
อ่ะได้ละอาหารของเรา
ก็คือไตวายไปเลยเค็มเป็นไฟช่วงหลังเค็มมากเลยอ่ะ
original ปะ
อืมไม่ไหวสอง
อันนี้คือฮอทดอกว้ายน่ากินมากแต่ก็ใดๆก็คือชอบที่สุดวันนี้ก็จบกับเพียงเท่านี
วัน้นี้จบแบบเพียงเท่านี้
กินก่อนละ ไปได้เบอร์เกอร์จ้า ไปได้นี่จ้า